แหมพี่น้อยอยู่นี่เอง
เกดมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ นี่พี่น้อยมัวแต่ทำอะไรอยู่ล่ะไม่ได้ยินเสียงเกดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยดูห้องพี่น้อยเนี่ยดูแบบว่าคอนโดสวยงามมากแล้วก็ตกแต่งน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้ตกแต่งเองจ้ะเขาตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วในคอนเซ็ปต์
อืม อืม
Marine Fish พร้อมเข้าอยู่เลยนะนี่แล้วมานี่เห็นสระว่ายน้ำไหม
อืม อ่า อุ้ย
ใหญ่มาก
สุดยอดเลยอืม
และที่สำคัญเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่จะไปไหนมาไหนก็สะดวกใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว
อืม อืม
พี่ก็เลยคิดว่าจะเอาไว้มาพักผ่อนตากอากาศนะจ๊ะแล้วก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวสักคนสองคนเอาไว้มาสูดอากาศทะเลชื่นใจอะไรประมาณเนี้ย
ชวนเกดด้วยนะ
อ๋อได้เลย
อุ๊ย มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะพี่น้อยว่าทะเลอะมันไกลจากตรงนี้หรือเปล่าเดินไปได้ไหม
ไม่ไกลแค่200 เมตรเอง
อุ้ย
นี่แต่ว่าไว้ค่อยมานะจ๊ะ
อืม
วันหลังพี่จะพาไปเที่ยววันนี้เนี่ย
อ้าวจะไปไหนล่ะพี่น้อยเนี่ยพับผ้าแบบนี้เก็บเสื้อผ้าแบบนี้แสดงว่ามีแผนแน่เลยใช่ไหม
ไปเที่ยวจากเกดจะไปด้วยกันไหม
ไปสิอุ๊ยแต่ว่าไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเอาดาบหน้าดีไหม
ดีนะ
จะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกัน
สวัสดีค่ะวันนี้รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์น้อยและเกดพากันมาเที่ยวที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือที่ตำบลแหลมสักนั่นเองส่วนจะน่าสนใจแค่ไหนตามมากันเลยค่ะ
ดีนะเนี่ยที่พี่น้อยหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ได้อะสะดวกดีเลยแหละ
ใช่นี่นะเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยเห็นไหม ฮะ
โอ๊ย พี่น้อย
ฮะ
แย่จังเลยอะน้ำมันใกล้จะหมดแล้วว่ะ
อ้าวเหรอ
เราสองคน
ตายแล้ว
ลืมเติมน้ำมันกันอะทำยังไงดีล่ะทีนี้
นี่แบบปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่พี่จะบอกให้นะที่พักเองเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้จองเลยอะทำไงกันดีอะ
นั่นสิ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะรบกวนนิดนึงอะค่ะแถวนี้มีปั๊มน้ำมันหรือว่าที่พักไหมคะ
น้ำมันหมดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้ำมันหมดเดี๋ยวผมจัดการให้แต่ที่พักอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ฮะพอดีอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับเนี่ยครับมองไปเห็นเนี่ยครับคือที่พักเป็นรีสอร์ทครับไปดูที่พักก่อนเลยครับ
โอ้ ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูตามเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะปะ
ครับ สวัสดีครับตามมาเลยครับ
รถของเกดกับพี่น้อยก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบุหลันอันดาบาบารีสอร์ทนั่นเองค่ะ อย่างน้อยตอนนี้เราสองคนก็มีที่พักแล้ว แถมบรรยากาศก็ดีสุดๆอีกด้วยล่ะค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยที่แบบว่าช่วยเราเมื่อกี้นะคะ
มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะถ้างั้นถ้าเราพักที่นี่เลยคืนนี้จะได้ไหมคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับแหม เรายินดีมากเลย
ค่ะ
คืออยากจะให้ทุกคนได้มาร่วมดื่มด่ำ
แต่ว่าค่ะ ค่ะ
กับสไตล์บาบา
อ๋อนี่เรียกว่า
บาบาย่าหยาใช่ครับนี่
สไตล์ บ้าบ่าย่าหยาเหรอคะ
เป็นอาคารชิโนโปรตุกีสนี่รูปต่างๆเนี่ยในรีสอร์ทที่ประดับเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นรูปของบรรพบุรุษของผมคือเป็นอารยธรรมบาบาย่าหยาที่ภาษามาลายูเรียกว่าเปรานากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจีนจากฮกเกี้ยนเนี่ยเขาอพยพเข้ามาอยู่ในคาบสมุทรมาลายู
อืม
สิงคโปร์มาลากา
ค่ะ
ปีนังแล้วก็ไหลเข้ามาทางฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับภูเก็ตพังงาระนองกระบี่เนี่ยล้วนแล้วแต่ ใช้วัฒนธรรมเดียวกันคือมาผสมผสานกับ ชนมาลายูเดิมแล้วเรียกตัวเองว่าบาบาย่าหยาต้องถามครูเล็กเลยอย่างนี้
ที่ชุมชนท่องเที่ยวแหลมสักเนี่ยเรามีจุดเด่นเราเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของเราเนี่ยอยู่
ค่ะ
ค่ะ
2อย่าง
ค่ะ
อันแรกก็คือเรื่องของธรรมชาติเชิงนิเวศ
อืม
อันที่2ก็คือเรื่องของวัฒนธรรม 3สายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีไทยพุทธไทยมุสลิมไทยเชื้อสายจีนก็เลยมีคำเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเราว่าแหลมสักดินแดนทะเล3ด้าน
ค่ะ
วัฒนธรรม3สายผมก็อยากจะให้เราไปในกลิ่นอายของตรงนั้นด้วย
ค่ะ จะได้กลมกลืน
ร่วมกันดื่มด่ำ
ต้อง ครับผม
โอ้โห
ไปเลยค่ะไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิครับ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว
ทางรีสอร์ทเรามีชุดย่าหยาที่จะให้ น้องๆเนี่ยได้แต่งแล้วก็เราก็เดินตลาดเดินไปดูในภาวะเป็นสาวย่าหยาเลย
ย้อนรำลึก
อ๋อกลมเกลียวกับวัฒนธรรมไปเลย
กลมเกลียวกลมกลืนกันเลย
เป็นสาวย่าหยาเต็มตัวแล้ว โกกวนกับโกเล็ก ก็พาเราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวแหลมสักกัน นั่นก็คือศาลเจ้าซกโปซีเอียค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่เคารพอย่างมากของชาวจีนบ้าบาที่แหลมสักค่ะ ภายในประดิษฐานรูปเคารพของเทพเจ้า อาทิ พระโพธิสัตว์ซกโปซีเอีย เทพเจ้าหนาจา มีอายุกว่า 100 ปี ที่เหล่าบรรพบุรุษ ชาวจีนฮกเกี้ยน ได้นำติดตัวมาจากประเทศจีน เมื่อครั้งอพยพมาค่ะ ก็กวนเล่าว่า ลูกหลานชาวแหลมสักทุกคนจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะมาขอพร องค์ซกโปซีเอียทุกครั้งเลยล่ะค่ะ
ทำไมพวกเราจึงพยายามทำท่องเที่ยวชุมชนอยากจะดึงคนเหล่านี้กลับมาบ้านหลังนี้ลูกเป็นด็อกเตอร์คนหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่กลับมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะหลายๆหลังที่นี่ก็จะทำนองเดียวกันนะครับนี่คือปัญหาอันหนึ่งที่เราในชุมชนก็พยายามที่จะแก้นะครับ
การศึกษาสูงนะแล้วก็ไม่ได้กลับมาไง
ค่ะ
ก็เลยรวมตัวกันทำเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนเราจะส่งเสริมให้คนในชุมชนประกอบกิจการใครที่มีกำลังที่จะทำอะไรนะครับก็ทำอันนั้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราตั้งกติกากันว่าทำแล้วเนี่ยขอให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเผื่อแผ่กับชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างรีสอร์ทชุมชน
ค่ะ
ที่บุหลันอันดาบาบารีสอร์ทเนี่ย
อันดา
ค่ะ
เราก็จะจัดส่วนหนึ่งของรายได้นะครับ
ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าที่พักเนี่ยเข้าสู่กองกลางของชุมชน
เดินมาอีกนิดก็มาถึงวัดแหลมสักแล้วค่ะ วัดนี้เป็นวัดธรรมยุทธ์ที่มีพระธุดงค์จากภาคอีสานเดินทางมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องนับจากปี 2495 ค่ะ ปัจจุบันหลวงปู่เนตรจิรปุญโญจำพรรษาอยู่ที่นี่ทำให้มีศิษยานุศิษย์จากที่ต่างๆมากราบนมัสการหลวงปู่อยู่ไม่ขาดสาย นอกจากนั้นภายในวัดยังสามารถชมวิวในมุมสูง ซึ่งสามารถมองเห็นแหลมสักได้อย่างชัดเจนและสวยงามค่ะ
แถบนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเชิงนิเวศที่สวยงามมากนะครับออกไปทางนี้นะครับซึ่ง ผมคงไม่อธิบายดีกว่าไว้พรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้ไกด์ของชุมชนเนี่ยพาทั้งสองท่านไปชม
ไปเที่ยวทางทะเลบ้าง
ทางทะเลบ้างครับ
โอ้ดีเลยค่ะ
นะครับผมดูท่าทางก็หิวกันแล้วใช่ไหมครับ
มังที่เรามี จะหิวกันได้ยังล่ะครับ
โอ้โห พูดถึงเรื่องของกินนี่นะคะ
ครับ
ได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ไปกันเลยดีกว่า
ผมเตรียมอาหาร บาบาย่าหยาคือเป็นอาหารของบาบาของวัฒนธรรมของพวกเราไว้ต้อนรับเพราะว่าตอนนี้ต้อนรับสาวย่าหยาไง
โอ้โห นี่เรียกว่าชุดใหญ่เลยนะคะสำหรับอาหารของชาวบ้าบาที่โกกวนจัดมาให้เรา จานแรกเรียกว่าบังกวนคือมันแก้วผัดใส่หมูใส่กุ้งเอาไว้ทานกับแกงส้มค่ะ ส่วนจานนี้ไม่ใช่ทอดมันนะคะแต่เป็นหอยกระพงทอดกับแป้งเรียกว่าโอตาวค่ะ ส่วนจานนี้เรียกว่าบีหุยเป็นการนำข้าวเหนียวมาผัดกับเลือดหมู ถัดมาก็เป็นสับปะรดผัดกะปิโกกวนบอกว่าจานนี้หาทานได้ที่ปีนังมาเลเซียค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารพื้นบ้านที่การันตีความอร่อย อย่างแกงไตปลา ห่อหมก ปลามกคกแดดเดียวค่ะ แต่ถ้าหากสนใจขนมหวานแล้วก็ คุณยายคนนี้กำลังทำขนมที่มีชื่อว่าอาโปงอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งทานอาหารนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ชมการแสดงศิลปะการแสดงของพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นของคนแถบคาบสมุทรมาลายู
ค่ะ
อ๋อ
การแสดงรองแงง
ชีวิตชาวนี้โอละเฮ ลอยไป มีน้ำรอบกาย บั้นปลายอยู่โดดเดียว
ราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
เอ๊ะ เล่นมุกแต่เช้าเลยเหรอพี่น้อยต้องบอกว่าอรุณสวัสดิ์สิจ๊ะ
อ้าวนี่เช้าแล้วเหรอพี่เห็นท้องฟ้ายังมืดตื้ออยู่เลยนะ
ก็เพราะว่าวันนี้เราเดินทางออกมาเนี่ยตั้งแต่เช้ามืดเพราะว่าโกกวนเนี่ยจะให้เราไปร่องเรือกันไง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราลงเรือดีกว่าเพราะว่านักท่องเที่ยวรอในเรือเต็มแล้วไป
ไปเลย
ออกเรือมานิดเดียวแสงก็เริ่มสาดส่องจุดท่องเที่ยวของเราก็เริ่มเห็นชัดขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็คือสันทรายกลางทะเล หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตุกลทรายค่ะ
หลังจากที่เมื่อเช้านี้เนี่ยเราชมสันทรายเรียบร้อยแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวเราก็กลับไปแล้วแต่ว่ากลัวจะเงียบเหงาเศร้าสวงก็เลยมีไกด์พิเศษของ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เราค่ะ
ชื่อพี่เป็ดค่
ครับ
พี่เป็ดสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
อย่างจุดแรกนี่เลยพามาเนี่ยคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นวิถีของประมงชาวบ้านในท้องถิ่นเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือมันเขาเรียกว่าถ้าศัพท์ท้องถิ่นเขาเรียกซ้อนกุ้งเคยแต่คราวนี้มันมีวิธีการว่าทำไมต้องออกมาถึงข้างนอก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เป็นเรือประมงชายฝั่งสังเกตดูครับน้ำใสฮะ
อ๋อ
น้ำใสเราจะได้กุ้งเคยกุ้งที่จะไปทำกะปิอะฮะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ที่มีความสะอาด
ค่ะ
อ๋อ
แล้วกะปิออกมาจะแดงสีสวย
นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
คือ
โอ้โหตรงนี้เหรอครับเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้เหรอตรงนี้เรียกว่าผาค้อมครับ
ค่ะ ผาค้อม
ผา ค้อม
ค้อม
คืออะไรอะคะมีอะไรให้เราดูคะ
ตรงนี้มันจะเป็นเพิงผาเป็นโพรงถ้ำเป็นของหน้าผานะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คำว่าค้อมเนี่ย
ค่ะ
มันมีสาเหตุอะไรเราต้องขึ้นไปก่อนถึงจะรู้
ฮะ
ฮะเราต้องขึ้นไปด้วยเหรอคะ
ต้องขึ้นสิครับ
ขึ้นไปถึงจะรู้ว่าทำไมถึงค้อม
เฮ้ย
ผาค้อมนะคะ มีลักษณะเป็นเพิงผายาวราว 100 เมตร สามารถเดินติดต่อถึงกันได้ ต่อเนื่องจากเพดานของเพิงผานี้จะค่อนข้างต่ำ เวลาเดินจะต้องค้อมตัว อันเป็นที่มาของชื่อผาค้อมค่ะ จุดเด่นของที่นี่อีกอย่างก็คือ การเข้าไปอยู่ใต้เพิงผา แล้วมองออกสู่ท้องทะเล จะเห็นม่านหินย้อยห้อยระย้า เป็นช่องหน้าต่างที่สวยงามโดยเฉพาะเวลาพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิ
จุดนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
จุดนี้มี2ชื่อเอาชื่อตอนใหม่ๆก่อนแล้วกันชื่อใหม่ๆมีชื่อว่าเสาหินบอนไซ
ค่ะ ค่ะ เสาหินบอนไซ
เสาหินบอนไซกลางทะเล
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อดั้งเดิมมีชื่อว่าเหลาหัน
อ๋อเหลาแปลว่าเกาะ
ใช่
อ๋อ
แล้วละหันล่ะคะ
ละหันมันก็คือการหมุนตรงนี้มันเป็นร่องน้ำ
ไม่ใช่ ค่ะ
อ่าค่ะ
ร่องน้ำเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมกระแสน้ำมันจะเชี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
พอเรือมาถึงปุ๊บถ้าถือท้ายเรือไม่ระวัง
ค่ะ
อ่า
คำท้องถิ่นน่ะภาษาภาคใต้อะคำว่าหมุนน่ะเขาเรียกว่าหัน
ค่ะ
หันอ๋อ
เรือมันหัน
อ๋อ
ก็เลยเรียกไว้เตือนใจว่าชาวเรือว่ามาถึงตรง
มาถึงจุดนี้ให้
ให้
อ๋
ระวังอย่า
ระวัง
อ
เพลิน
บริเวณกระชังปลาตรงนี้เขาเรียกกันว่าอ่าวต้นหนาวค่ะ ที่ชาวประมงนิยมมาเลี้ยงปลากระชังกันที่นี่ก็เพราะว่าบริเวณนี้อยู่ในเวิ้งอ่าวที่มีภูเขาล้อมรอบทำให้ไม่มีคลื่นลมนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็นั่งเรือชมทัศนียภาพของทิวเขากับน้ำทะเล ภูเขาหินรูปต่างๆจนมาสะดุดอยู่ที่โขดหินก้อนนี้ค่ะ หินก้อนนี้มองดูแล้วเหมือนส่วนหัวพญานาคชาวบ้านจึงเรียกกันว่าหินพญานาคค่ะ
นี
นี่ตรง่นี้ชัดเลยนะคะ
ครับผมเป็นไงครับ
เรียกว่า
เขาเหล็กโคนครับ
เขาเหล็กโคน
ทำไมถึงต้องชื่อว่าเขาเหล็กโคน
เพราะครับถ้าเราเอาชื่อง่ายๆไปเดี๋ยวคนจะเอ๊ะอะไรนักหนา
ไม่มีคนคำถามอย่างนี้ไง
ใช่ไง
อ่า
คุณเก็บมาถามว่าเหล็กทำไมต้องเป็นเหล็กโคน
อ่
อ่า
เหล็กโคนเป็นภาษาท้องถิ่น
า ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือตะปู
อ๋อเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกัน่
เราก็มีเขาตะ ใช
อืม
อันนี้ก็เหมือนมีตะปูปักอยู่กลางทะเล
ใช่ครับ
นี่จุดนี้นี่
นี่ เห็นแล้ว
ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มีชื่อว่าแหลมชาวเลจะมีภาพเขียนสี
ค่ะ
อิริยาบถที่อยู่ในทุ่งกว้างนอกบ้านพูดง่ายๆต้องว่า เป็นอิริยาบถที่อยู่จะมีคนยืนเห็นไหมคนเดิน
เราก็คาดเดาว่าแบบสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะมาพัก
อืม
ตรงนี้
เรือหรือว่าอะไรยังไง
เพราะตรงนี้เราเห็นไหมเป็นเพิง
อ่าฮะ
เป็นเพิง
บางน้ำอาจจะสูงกว่านี้หรืออาจจะเป็นลูกน้ำแข็งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราสันนิษฐานไปเลยว่า
อ่า อ้าว อ่าฮะ
เพราะภาพเขียนสีเนี่ยเรา
ก็มาบันทึกไว้
บันทึกไว้เป็นการบอกเล่าเรื่องราว
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะของสีที่ใช้
อ่าฮะ
ก็มีการผสมผสานระหว่างยางพืชเลือดสัตว์แล้วก็แร่ธาตุในหินต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกัน
แต่นี่คือ
ถ้ำชาวเลครับ
อ๋อ
ตรงถ้ำชาวเลนี่มีกี่จุดคะที่มีภาพ
จุดนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่ชัดเจนที่สุดครับ
ชัดเลยเนาะ
อืม
ครับผม
ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยโดนแดดโดนน้ำเนาะสีเลยยังอยู่ชัดไหมคะ
ครับ
ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับผม
พี่เป็ดวันนี้นะคะเราเนี่ยออกเรือกันมาตั้งแต่เช้ามืด
ครับ
อืม
มืดจริงๆ
ครับ แล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
โอ้โหจนป่านนี้เนี่ยหลายชั่วโมงผ่านมาจะบอกว่าที่แหลมสักเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเนี่ยน่าประทับใจหลายที่เลยนะ
อ่า
ใช
คะ
่
ค่ะ
ครับ
เกดก็ประทับใจเหมือนกันค่ะพี่เป็ดถ้ามีโอกาสนะไว้เกดจะชวนพี่น้ำพึ่งมาด้วย
เหรอ ขนาดนั้นจริงเหรอ
ให้พี่น้ำพึ่งมาช้อปปิ้งปูปลา
อ่
โอ้โห
แต่ว่าต้องรบกวนพี่เป็ดพาเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ
า
ไม่มีปัญหายินดีกูรับใช้ต้องพูดอย่างนี้เลย
อืม
ได้ค่ะ
ยินดีรับใช้สม่ำเสมอครับผม
อ่า เสียดายจังเลยอ่ะ
เหรอ
ทำไมจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วละสิ
โอ้จริงด้วย
โอ้
อืม
เที่ยวจนลืมเลย
เหรอ
รู้สึกเมาเรือถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้นะคะรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาแล้วค่ะพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้
ลาไปก่อน
ราตรีสวัสดิ์ค่ะเอ้านึกว่ายังมืดอยู่สวัสดี่ค่ะ
ไม่ใช สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ บุหลันอันดาบาบารีสอร์ทโทร 08 1615 9398 08 9997 8915 ร่วมสนุกกับคำถามท้ายรายการถามว่า สถานที่ที่น้อยและเกดไปเที่ยวกันในครั้งนี้คือที่ไหนระหว่าง แหลมสักหรือดอนสัก ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่นี้ ผู้โชคดี 5 ท่าน จะได้รับของรางวัลจาก The Trust ในเครือ Quality House ค่ะ
ทัวร์ละไมกลับมาอีกครั้งกับ Exclusive Romantic Autumn in Austria Germany 10 วัน 7 คืน มาร่วมสัมผัสกับฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีและชื่นชมศิลปกรรมอันโดดเด่นของประเทศ ที่จะสร้างความประทับใจให้กับท่านอย่างไม่รู้ลืม ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 ตุลาคมนี้ รีบๆกันหน่อยนะคะ